สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยนะคะ มัดรวม4นอยของวันที่ 12 เดือนมีนาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 12 นะคะ เรามาดูผลของวันที่ 11 กันก่อนค่ะ วันที่ 11 นะคะ เข้าชุดรองนะคะ เพื่อนๆจ้า19 นะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ปกตินะคะสำหรับ พิเศษแล้วก็ VIP หลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อวานเนาะเข้าเฉพาะชุดรองนะคะ 19 ตรงๆนะคะ ใครที่หยิบจับ 19 ไปเป็นแนวทางก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาตามกันต่อเลยจ้าของวันที่ 12 นะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้าและก็มีหลุดนะคะ มีสติในการรับชมนะคะ ชอบคู่ไหนค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้แอดให้เด่น 3 นะคะ เด่น 3 0 9 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะแอดให้ที่ 3 นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบ 3 นะคะ ก็ลองเอา 0 หรือว่า 9 นะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็ 13 ค่ะ 19 39 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ แอดกลับให้นะคะ เป็น 36 นะคะ 49 80 98 69 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน แอดขอกลับหัวให้ด้วยนะคะ เป็น 16 เนาะ สำหรับตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ อันนี้แอดจะวาง3ตัวให้ด้วยนะคะ 136 139 เนาะ สำหรับตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ก็จะเป็น 13 39 49 98 แล้วก็ 69 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ